สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ที่เป็นพิธีขอขมาต่อสรีระต่อสังขารปู่ฤาษี
ขอมาอีกตัวหนึ่งนะเด้อ
ของเหล่าบรรดาลูกศิษย์นะครับ ซึ่งไม่บ่อยครั้งนะครับ
กันคือเก่าเด้อ
ไม่บ่อยครั้งแล้วนะครับ
เราจะมี คือเก่า เป็นหลวงปู่สิจากไปแล้ว เฮาฮักกันคือเก่า เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลูกพ่อเดียวกัน มีงานก็เอิ้นใส่ เอิ้นไปเอิ้นมา ดึงกันไปดึงกันมา ผู้ใดเกี่ยวข้าว ผู้ใดสีข้าวก็เอิ้นกัน สิไปขายซอยดอกเด้อ ผู้ใดสีข้าวก็บอกแล้วไปสาขายให้ ให้เป็นพี่เป็นน้องกันนะ อยู่นำกัน ฮักแก่นกัน มีพ่อผู้เดียว แม่นพ่อบ่ยัง บ่แม่นพ่อบ่ยัง เราสิแตกสานะโมกันก็บ่แม่น ศีลธรรมคุณงามความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮายังสิจารึกไว้ ยังสิจารึกไว้ในหัวจิตหัวใจของผู้เป็นศิษย์สู่ผู้สู่คน อ่ะ บัดยกขันขึ้นสละลา อาละเอ้ย ดอกไม้หอม ขอนอบน้อมสัพพัญญู หาคุณน้อมถวายไหว้ในขององค์พระ องค์หลังคือพระสงฆ์ยกขันไหว้น้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหมก็พระนมอยู่ดีก่อน ดอกซ้อนฉันถือมาอินทวาลกาลเกต หอมพิเศษการังงา ดอกจำปาและดาวเรือง อันเลี้ยงไว้เป็นแถวแถวบูชาแก้ว บริวารเครื่องประดับนิมนต์ลาของข้าเถิด นิมนต์ของข้าเถิด ประนมกรขึ้นบูชาของข้าละว่าหลวงปู่ฤาษี มาลาบุปผามากมี ธูปเทียนนี้ บูชาธูปเทียนนี้ขึ้นบูชา วันศีลบ่ได้ลา ถึงวันพระบ่ได้ลืม ลูกหลานแสนปลาบปลื้ม บ่ได้ลืมพระธรรม บ่ได้ลืมพระคุณท่าน ผู้สลาดผู้สามารถ ในโลกา สั่งสอนพวกผู้ขายจึงกาในของธรรม กาในของธรรม บ่ว่ากรรมทุกเต็มตานปาป ให้สิ้นไป ฝูงผี ทั้งน้อยใหญ่ พินาศไปด้วยฤทธิ์ พินาศไปด้วยฤทธิ์ บัดนี้มีศรัทธา บุญญาบารมี ทุกทิวาและราตรี ขอผู้นี้จงรักษา นี้จงรักษา ดวงวิชาบรรลุมาให้สุขี คือผลดี มีแก่ข้าเถิด ขอให้มีแก่ข้าเถิด ว่าตามเด้อ ว่า อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นะกตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมาตุโน ภันเต
ขมาตุโน ภันเต
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นะกตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมาตุโน ภันเต
ขมาตุโน ภันเต
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นะกตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมาตุโน ภันเต
ขมาตุโน ภันเต
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
ได้กระทำประมาท
ได้กระทำประมาท
กำลังพลั้งพลาด
พลั้งพลาด
ในคุณครูบาอาจารย์ก็ดี
ในครูบาอาจารย์ก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ขอโปรด ขอจงเป็นอโหสิกรรม
ขอจงเป็นอโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโทษ แก่ข้าพเจ้า ทุกๆ ประการเทอญ ข้าพเจ้ากล่าวแล้ว
ข้าพเจ้ากล่าวแล้ว
ขอให้เข้าเวียงแก้ว
ขอให้เข้าเวียงแก้ว
สู่พระนิพพาน
สู่พระนิพพาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โห
ปัจจโย โหตุ สาธุ
อ้าวปู่เอ้ย
สาธุ
วันนี้ละผ้าให้โอ้ยหากินหัวสู เอาว่างทางใดกับว่างจอๆเลยบ่ายว่างจอๆเลย ขอบบุญขอบคุณ ศิษยานุศิษย์หลวงปู่สุภูสุคน ขอเป็นตัวแทนดวงวิญญาณหลวงปู่อวยพรในทุกท่านทุกคนจงมีแต่สุขีเด้อมีแต่สุขแต่ไส้ ความสามัคคีของพวกท่าน อาจจะได้ปรากฏเป็นสักขีพยานพม่า เป็นประธานให้ด้วยบุญบารมีความเมตตาของพระเดชพระคุณทางผู้ข้าก็จะเป็นผู้ถวายไฟให้พระเดชพระคุณพระคุณก็จะเป็นผู้จุดให้ อย่าบอกจากทางบังไฟในเด้อ ครับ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  เอาเจ็บรูปเจ็บโกรธไปสักวัน มื้ออื่นเช้า จังสิทำการเก็บดวงผู้ใดไทบ้านพี่น้องผู้ใดสิไป ลอยอังคาร มีรถบัสให้คันหนึ่งของพระเณรนี่คันหนึ่ง เอาสิไปลอยอยู่ที่ วัด พระธาตุหล้าหนองมื้ออื่นเด้อเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นปรารภไปว่าเฮา คันแม่นเฮา ให้เฮาสิเฮ็ดเจดีย์ไว้กลางน้ำยามเฮาสิตายเฮาสิย่างเข้าไปนั่งกรรมฐานตายในนั้นโลดบัดนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเฮาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บ่ได้สร้างเจดีย์กันเลยว่าเอาหลวงปู่สิไปอยู่เจดีย์กลางน้ำบางนั้นติแล้วสิเอาไปส่งไว้นั่นเด้อ เข้าใจบ่ พระเณรตั้งเบิดก็67รูปแล้ว67รูปแล้วที่ รถคันหนึ่งก็สิบ่พอรถผู้ใดมีก็สิเอาไปนำกันเนาะ เอาบ่ทันได้จูดดอกล่ะบ่ทันได้จูด